นี่ละพ่อแม่เอ๋ยผู้จังหนึ่งผันเบาไว้เท่าสะก่อนจังสิทำบุญว่าสันว่ารักษาศีลกินทานห่วมกันกับชาวบ้านบ่ทันนานผัดตายจ้อยหนีไปแต่ยังนุ่มบุญกุศลเลยบ่ได้ทำสร้างแต่อย่างใด ผู้ตายไปนั้นบ่ได้สร้างก็อานิสงส์บาดเขาจมใส่กะโลงแม่นหยังสินำอยู่แนวสิสู้เฮาให้ไปสวรรค์เห็นแง่เด้อคุณพ่อคุณแม่อ่อนซ่อนใจบาดหาเท่าจังมาเว้า ว่าคำฮอน เฮาก่อนตายนี่นั่นให้สร้างก็ทำบุญแน่เด้อผู้บ่มีเงินค้ำไปรับหูรับตาจำศีลภาวนาส่วนบุญคุณหล่นบุญกุศลนำอยู่สู่นำจังว่าถึงชาตินี้และชาติหน้าเมื่อฟ้าสู่สวรรค์เฮ้ย อันนี้นั่นเรื่องชีวิตของมนุษย์พ่อแม่เอ๋ยเกือบสิคือกันหมดโลกคนเฮานี่พระองค์นี้ไปแล้วเหลียวหลังยังเป็นห่วงส่วนสัตว์โลกทั้งปวงลงวนเวียนอยู่ใดบ่เห็นหม่องบอนสีไป พระองค์เทศบอกไว้เห็นปองกรรมฐานและวิปัสสนาญาณส่องหวนเห็นแจ้งแสดงถึงทางด้านอนิจจังตั้งบ่เที่ยงว่าทุกขังอนิจจังอนัตตาเกิดเป็นทุกข์บ่แล้ววนยุ่งฮอดมือตาย อนิจจาว่างไว้มายาปฏิรูปของหลอกลวงยึดไว้หลงมองบอนสิไปศีลสมาธิปัญญานี่ก็ได้ม้วนหมู่ปรึกษาพิจารณาตัวตนสิแม่นจริงหรือไม่ตัวอยู่ใสมาลงว่างเอาไปวางคนละบอนคิดเบิ่งแล้วอ่อนซ้อนองค์พระพุทธเจ้าสั่งมาหูอ่านเห็นอันนี้เป็นรูปร่างมีหางคือแขนขาอยู่ในกายาเฮาในแยกปรุงกันไว้อันใดเป็นคนแท้ตัวตนเพิ่นว่าไผผู้มีปัญญาจังสิคิดรอบรู้เห็นหูว่าแก่ใจ ว่าสังขารคนนี้ได้ปรุงแต่งคือรถธาตุดินน้ำลมไฟอากาศมีในหันอาศัยขันธ์ทั้งหาผ้าตัวตั้งอยู่ธาตุมูนีแตกมางขันหามุนทาลายเอิ้นว่าตายคนเว้าสมมุติเอาละเด้อทานฝ่ายทั้งกรรมฐานเพิ่นว่าเอิ้นจังสันให้จำไว้ใส่ใจกรรมฐานเพิ่นว่าไว้บ่มีผู้ใดตายธาตุสลายเพพังดังข้าวเห็นแล้วอันแนวขันธ์ทั้งหาเพพังยังบ่อยู่แม่นสินบจอ ก็ขอไว้กะบ่ฟังพุทธองค์เพิ่นตั้งว่ารูปแตกน้ำดับบ่แม่นตัวของเฮาลองขอบ่มีใด มันเกิดมามันตายไปตามภาษามันนั่นบุญกรรมนำทรงเพิ่นสอนว่าให้ปงให้ระวังละไว้ให้เห็นหูว่าแก่ใจ คันไผละเลิกได้สิพ้นจากความทุกข์พ่อแม่เอ๋ยให้ยึดถือจริงจังจังสิดีไปได้อาศัยปัญญานั้นเป็นแสงเทียนแจ้งสว่าง สติเขาครอบครองรักษาใจให้มันปังนั้นจังสิไว้จังสิตั้งเทียงใดสมซื่อสมาธิอันพุทโธธัมโมโหกันสู่แรงเศร้าใจบ่เบาถึงขันภาวนาคือว่าบ่เห็นดอกเด้อสันฟ้า วิมานกวง ทานิพานวิมานกวงทานิพาน โอ้ย นา โหยนอ เป็นจังไดเนาะพี่น้องเอ้ย พอต่อไปได้บ่เนาะ หมอแค้นน้อย เขาก็หัดใหม่ๆเอาเบิ่งแย่งกันไปเด้อ ขอบคุณ FC หมอลำชินกร ขอบคุณ FC หมอแค้นนัดเด้อสุขูสุคนให้กำลังแรงใจพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแย่งซอยกัน มือนี้คนฟังลำมีหมดทุกรุ่นพากันมาถูกคุณลูกเต่าก่อมาพวกสีกงสีกาละผู้สาวผู้บ่าวพ่อละแต่ได้ยินข่าวโลดอมลูกอมหลานมีหอดพวกแม่ม่านละกำลังทองปางมีหลายอย่างพอห่างเมียเผือหมอลำขอเสนอคำเตือนไว้แน่คนเฮานับมือแกกะเนื้อเหี่ยวหนังย่านมานำลูกนำหลานนั่งฟังเคี้ยวหมากคนเฮาอายุมากมันเกิดปัญหาเอิ้นว่าคนชราคนเฒ่าคนแก่คนแก่คนแก่ผู้เอิ้นพ่อเอิ้นแม่ก็เต็มบ้านเต็มเมืองได้ยินเสียงฟังอาลัมกับว่าคึกฟังแล้วให้สำนึกเอาไว้ในใจพวกนี้กำลังไฟเฮฮามักเล่นขอเชิญลูกมาเต้นทั้งหญิงทั้งชายย่ำเท่าไก่สิสายที่เสียนใดความมวลย่ำเท่าไก่สิตายสิเสียนใดความมวลความมวลความมวลส่วนก็ใส่เพลงไทยลองต่อพอกันไม่คนใช้เราเอ่ยเอ่ยคนละฟังเจ้าเอ่ย เพิ่นว่าสังขารนี้แปรปุ่นปิ่นเปลี่ยนป่าดูดคือตีนเปลี่ยนหนวนเวียนนี่ละแม่นจังเราเลี้ยวซาอยู่บ่เศร้าเล้งและเศร้าผู้สาเปลี่ยนเวียนหมุนบาปหรือบุญไผมันแข่งกันบ่มีได้มนุษย์ในหนห้องโลกาฟ้าหอต้องมีเสือกผูกคออนิจจานี่ละแม่นนันดาผู้สายเส้นจองจุงตัณหามัวมืดยุงมาคือเมฆมหิมายากสิไก่ไล่ละผู้ห่างไก่หนีพ้นมีแต่โคดมเจ้าวงเดือเสด็จจากยากนั้นแล้วยากหลอกผู้ละสิขามอันลอยน้ำให้กระแส เพิ่นว่าโลกันเฮานี่มันบ่แน่คันแนวแน่คือละครทุกหรือมีกรรมกรรับกินสินจ้างแล้วแต่บุพเพสร้างปังหลังผู้ใดดอกคนเฮาบอกบอนใดปะดุดดำนานครต้องมีนาวมีละวันประจำอยู่ไผมันมีอาการเจ็บไข้ไผมันก็สันโศกมีละไม่ยกอยากให้ผู้ไหลหน่อยแก่ค่อยเห็นละจะเป็นจังสันละจังได้ว่าสังขารในวัฏสงสารอันบนเว้นบ่มีเว้นหอมแล้วเหม็นเหม็นแล้วหอนเหมือนละครเขาว่าอนิจจาวัฏสังขารามันบ่ตั้งเถียงมันประดุดดำในท่าน นะ ขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ FC หมอแคนนัดน้อยนะครับ แฟนเพจหมอลำชินกรบุญแสงนะครับ ขอบคุณสุขุสุคนที่ส่งเสริมให้กำลังแรงใจนะครับ กะบ่มีหยังหลายเด้อนอกจากเสียงลำและเสียงแคนฝากพ่อแม่พี่น้องเอาไว้เพื่อเป็นการบำบัดเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอีสานให้คงอยู่สืบไปนะครับ ให้หมอแคนนัดน้อยให้น้องนัดเว้ากับพี่น้องจักหน้อย มื้อนี้ มื้อวานนี่ไป หยังก่อไปนนทบุรีบ่
ครับผมไปพากย์เรือ
ไปภาคเรือเป็นจังไดล่ะ
ครับผม
มื้อวานนี่เพิ่นไป แข่งขันการพากย์เรือระดับประเทศมาอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีว่าซั่นว่าได้รางวัลอิหยังก่อล่ะ
ครับ ได้รางวัลที่
อันดับ
3ครับ
ของประเทศเนาะ
แม่น
ก็เป็นอันที่ว่าแสดงความยินดีครูบาอาจารย์ก็ยินดีนำ
ครับผม
นะครับถึงว่า บ่ได้เป็นอันดับหนึ่ง ก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าไปหาประสบการณ์อีหยังแท้มันก็บ่สู้ประสบการณ์เฮาจักอย่างรางวัลก็คือเป็นแนวให้กำลังใจเฮานะครับถึงแม้ว่าแม่นตกรอบกลับขึ้นมา ก็บ่เป็นหยังเฮาก็มาฝึกฝนใหม่ได้นะครับปีหน้าก็ไปเอาใหม่อีกเขาแข่งกันสู่ปีแม่นบ่
แม่นครับ
ปีหน้าก็ไปเอาใหม่อีกอาจสิได้ที่หนึ่งกลับขึ้นมาอีก
ปีหน้าว่าไปภาคใต้ว่าซั้นครับ
พุ่นไปภาคใต้พุ่นได้ไปบ่บุ <laughs> อายุเกิน <laughs> เอาฝากพี่น้องให้กำลังแรงใจในเด้อติดตาม ให้กำลังแรงใจแล้วก็ไปแสดงที่ใดหม่องใดก็ตามแต่บ่ว่าสิเป็นงานของส่วนคณะสงฆ์บ่ว่าสิเป็นงานของจิตอาสาบ้างงานจ้างบ้างงานเทิงเวทีงานพี่น้อง มาหานี่ล่ะส่วนพันยางนี่ล่ะ
ครับ
ลำก็ลำบ่แม่นอันเดียวเด้บัดนี้ลำสองคนก็มีลำสามคนก็มี ตั้งแต่วงน้อยจะว่าฮอดวงใหญ่กักอยู่เทิงเวทีก็มีส่วนพันยาง คันชินกรไปแสดงทางใดก็อาจสิมี หมอแคนนัดน้อยไปนำหรือหมอลำนัดน้อยไปนำนะครับลูกศิษย์ลูกหาไปให้พี่น้องส่งเสริมอนุรักษ์ซอยกันครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ อุปการะคุณเข้ามานะครับสู่ผู้สู่คนที่เบิ่งแยงคันว่างๆก็สิไปสัมภาษณ์ศิลปินรุ่นเก่าๆที่เพิ่น ยังมีชีวิตอยู่ที่เคยดังมานะครับอายุ60 70 80ขึ้นไปนี่นะครับแล้วก็ไปเยี่ยม ผู้ป่วยเพิ่นซุมื้อนี้เพิ่นมีฮอดโครงการบำบัดเอาเสียงลำเสียงแคนซอยบำบัดนะครับหลายคนเลยได้เซาป่วยเพราะว่ากำลังใจดีนะครับอย่างเช่นพอประมวลเนี่ยเฮาไปเบิ่งอยู่
ครับ แม่น
อำเภอปทุมรัฐ
ปทุมรัฐ
ขาเพิ่น ขาดเนาะตัดขาแล้วก็ประสบอุบัติเหตุมันก็มีกำลังใจมากเพราะว่าเราเคยเป็นหมอลำมาก่อน
ครับ
นะครับพี่น้อง โอ้ คลิปเล่านี่คนเบิ่งเป็นล้านๆนะครับเบิ่งเป็นล้านๆอยู่ในเพจหมอลำชินกรนะครับก็ขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งที่แยงซอยกันเด้ออนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอีสานเอาไว้ชั่วลูกชั่วหลานครับผมสวัสดีครับพ้อกันใหม่บ๊ายบาย